ກຳລັງໃຈ ງາມຫຼາຍ ຕົບມືໄປພ້ອມເດີ້ເດີ ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈ
ລາວເອີຍລາວພັດຖິ່ນ ພັດພາແຜ່ນດິນບ້ານເກີດເມືອງມາ ທີ່ຢູ່ຕ່າງປະເທດນານາ ລວມທັງຢູ່ອາເມລິກາ ໄດ້ໃຊ້ເງິນໂດລາ ກໍຢ່າສູ່ລືມເມືອງລາວ ມີຫຼາຍເງິນໂດລາກໍສົ່ງເມືອແດ່ເມືອງເຮົາ. ຢ່າລືມເຂົ້າໜຽວສຽງແຄນ ຢ່າເຫັນຕ່າງແດນດີກວ່າບ້ານເກົ່າ ຢ່າເຫັນພາສາອື່ນດີກວ່າພາສາເຮົາ ພີ່ນ້ອງລາວເຮົາຈົ່ງຮັກກັນແພງກັນ. ຫຼາຍປີເຮົາພັດຖິ່ນ ໜີຈາກແຜ່ນດິນ ພັດຖິ່ນພັດຖານ ມາຢູ່ພື້ນແຜ່ນດິນເຂົາ ມາເຊົ່າບ້ານເພື່ອນເມືອງຜ່ານ ຈົ່ງສອນສັ່ງກັນນຳໄປໃນທາງທີ່ມັນດີ ຂໍໃຫ້ແນະນຳກັນນຳໄປໃນທາງທີ່ມັນດີ. ຢ່າລືມຕຳໝາກຫຸ່ງປູດອງ ຢ່າລືມຮີດສິບສອງ ຢ່າລືມຄອງສິບສີ່ ຮີດຄອງຂອງເກົ່າພໍ່ແມ່ເຮົາເຄີຍມີ ລ້ວນແຕ່ຂອງດີໆ ເຮົາຈົ່ງຮັກສາສືບເອົາໄວ້ ລ້ວນແຕ່ຂອງດີໆ ເຮົາຈົ່ງຂະຫຍາຍສືບອອກໄປ.
พี่น้องลาวเฮาจงฮักกันแพงกัน หลายปีเฮาพัดถิ่นหนีจากแผ่นดินพัดถิ่นพัดฐาน มาอยู่พื้นแผ่นดินเขา มาเศร้าบ้านเฮือนเมืองท่าน จงสอนสั่งกันละไปในทางที่มันดี ขอให้แนะนำกันละไปในทางที่มันดี อย่าลืมตำหมากหุ่งปูดอง อย่าลืมฮีตสิบสอง อย่าลืมคองสิบสี่ ฮีตคองของเก่าพ่อแม่เฮาเคยมี ล้วนแต่ของดีๆ เฮาจงฮักษาสืบเอาไว้ ล้วนแต่ของดีๆ เฮาจงขยายตื่มออกไป หลายปีเฮาพัดถิ่นหนีจากแผ่นดินพัดถิ่นพัดฐาน มาอยู่พื้นแผ่นดินเขา มาเศร้าบ้านเฮือนเมืองท่าน จงสอนสั่งกันละไปในทางที่มันดี ขอให้แนะนำกันละไปในทางที่มันดี อย่าลืมตำหมากหุ่งปูดอง อย่าลืมฮีตสิบสอง อย่าลืมคองสิบสี่ ฮีตคองของเก่าพ่อแม่เฮาเคยมี ล้วนแต่ของดีๆ เฮาจงฮักษาสืบเอาไว้ ล้วนแต่ของดีๆ เฮาจงขยายตื่มออกไป
โอ้ very beautiful พวกนี้สวยงามหลายเนาะอ้าวสวัสดีสวัสดีบาทแห้งๆๆจะได้กำลังใจ อ่าเมื่อขอประกาศชื่อผู้ที่ว่านักตัดสินเนาะเมื่อกี้บ่ได้ประกาศเนาะนำโดยยานางแพตตี้แก้วมณีโคตรนี่นะอาจารย์ที่ออกหน้ามานี่อ่าต่อมานี่ก็เป็นประธานเฮายานางคงใจสยวงศ์อันนี้ก็นักตัดสินขาดก็ได้โดดลงมา <laughs> สวยกัน แล้วก็ผู้ที่สามยานางอ่าแววอินทวงศ์ ผู้ที่สี่ยานางนิโคเมืองโคตรแล้วก็แอบบี้ชิมลี่ อเล็กซ่านะจำปาสักมณีวันอินทวงศ์และเมลินาพงศวัสดิ์ขอเสียงตบมือให้ all performances. Please give them a big hand. It's very beautifully. อ่าขอเชิญอ่าผู้อุปถัมภ์เนาะผู้มอบรางวัลและสปอนเซอร์ โดยย คำพรและยาเอ้ยศรีสะอาดเวียงหลวง ขอเชิญนะขอเชิญขอเสียงตบมือให้สปอนเซอร์เราเด้อเนาะอันนี้ก็เพิ่นใจดีดอกอย่างว่าทุกปีอ่าเพิ่นมอบรางวัลนะเพราะว่าให้นักเรียนและก็ให้นาฏศิลป์เป็นประจำเพิ่นสปอนเซอร์จำนวน สี่ร้อย ดอลลาร์ค่ะนะขอขอบใจขอให้เพิ่นทางเพิ่นมีเพิ่นร่ำเพิ่นรวยเนาะมีแล้วก็ให้มีตึงๆขึ้นไปอีกเหลือใช้เหลือใจก็ส่งมาทางนี้แดง
ภูมิใจที่เกิดเป็นคนลาว ดีใจที่เกิดในชาติเฮามาฮักแพงกันเอาไว้จะอยู่ที่ใดก็คนลาว จิตใจที่โอบเอื้ออารีอยู่ใสก็มีแต่ไมตรีเมืองลาวอุดมหังมีมาสามัคคี
ฮักสาวออนไลน์สาวออนไลน์โอ้ฮักสาวออนไลน์สาวออนไลน์ออนไลน์โอ้ฮักสาวออนไลน์สาวออนไลน์โอ้ฮักสาวออนไลน์。